สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาในเลขมงคลนำโชคนะคะ ประจำวันเกิดนะคะประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะให้กับพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนั่นเองค่ะพี่น้องคะนะเป็นเลขเด็ดนะคะเลขเด็ดของพี่น้องประจำวันเกิดเลขเด็ดรายวันเลขเด็ดทำเงินนะคะพี่น้องคะนะอย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่เข้าไปในกลุ่มนะคะอ่าตอนนี้ก็มีในลักษณะของนะคะสูตรนะคะต่างๆเนี่ยเข้ามานะลองดูเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทุกครั้งทุกการเสี่ยงนะคะ ทุกการลงทุน ก็คือ มีย่อมมีความเสี่ยงเสมอค่ะพี่น้องจ๋านะอ่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องดูดวงตัวเองด้วยนะคะอ่าแล้วก็ต้องปรับตัวเองยังไงให้มีโชคมีลาภลองปฏิบัติตามที่เขาแนะนำดูนะคะ อ่าอย่ามัวแต่คร่ำครวญอยู่ว่าเอ๊ะทำไมนี่อันนี้ก็เช่าแล้วอันนี้ก็บูชาแล้วทำไมถึงไม่ได้นะเราก็ต้องมาปรับด้วยนะไม่เช่าอย่างเดียวหวังว่าสิ่งที่เราเช่ามานะคะไม่ว่าเทพองค์ไหนพระอริยสงฆ์หรืออย่างไรเนี่ยจะดลบันดาลให้กับเราไม่นะคะส่วนหนึ่งแล้วเราจะต้องทำนะคะทำตัวของเรานะคะเราถึงจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะอย่างนั้นเลยส่วนสิ่งที่เรานับถือเป็นแรงหนุนนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจเป็นแรงหนุนสร้างความมั่นใจนะคะเอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ไม่ได้สอนนะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ค่ะเออมาดูค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์เนาะอ่าเลขอะไรบ้างนะคะมีเลขหกนะเลขสองเลขหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่งค่ะหกสองหนึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะมีหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็หกแปด หนึ่งศูนย์แล้วก็หกแปดค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะมีเลขแปดมีเลขสี่นะคะมีเลขแปดและก็มีเลขหนึ่งค่ะแปดสี่แปดหนึ่งค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันมีเลขเจ็ด เลขหนึ่งสองเก้า เจ็ดหนึ่งสองเก้าค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะมีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขหนึ่งเลขสอง หนึ่งห้า หนึ่งสองค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะมีเลขเก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ แปด หนึ่งค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์มีศูนย์ ห้านะคะและก็หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้าและก็หนึ่ง สองค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะมีเลขหนึ่งเก้านะคะและก็สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้าค่ะพี่น้องค่ะ อ่าพระหมออวยพรนะคะ ให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิด มีโชค มีลาภ เฮงเฮงได้ค่ากับข้าวทุกวันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ